บบักหลา บักหลาพะนะพี่น้อง เลิกงานแล้วครับกำลังจะกลับบ้านเหนื่อยจังเบยเฮลเฮลสวัสดีครับ กลับมาพบเจอกับคำก็อ้วนสองคำก็อ้วน โอ้ยพี่น้องบ่มีแฮงเว้า สวัสดีครับ คุณรัฐการนาคแป้น เฮลเฮลสวัสดีครับ ขับรถดีๆนะครับผม พี่น้อง มีผู้ใดถือเลขบ่บักหลาเป็นทรงเมื่อยๆจั่งใดดอก <laughs> สวัสดีครับ เป็นสิเมื่อยๆบ่มีแรงขับรถ มีคนถูกเลขบ่พี่น้อง ขอเสียงคนถูกหวยกินหน่อย <laughs> โอ้ยหลุม โอ้ยเลขก็จักว่ามันเป็นแนวใดบ่ทันได้โทรหาอ้ายวัดอยู่ ว่าจักเป็นจั่งใดงวดนี้ จักสิคืนรึบ่คืน <laughs> สวัสดีนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ กำลังจะเพิ่งออกจากที่ทำงานนะครับ ขอบคุณครับ สวมชุดวิวาห์นั่งท้ายหน้าเรือนหอ แป๊บหนึ่งนะครับ อันทางมันเป็นหลุมอยู่ช่วงหนึ่งยังประมาณกิโลหนึ่งนี่ล่ะ โอ้ย ทางขี้ร้ายคัก เอสเอส โอเค เรียบร้อยอ่ะ หัวยองหัวฟูเบิดเทงาน สวัสดีครับ เป็นไหนแน่นอถึกเลกันบอ ส่วนบักหลา ถึกกิน กลับครับ กลับบ้าน เพิ่งเลิกงานครับ อยู่สตึก เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ จะเข้าสตึกนะครับ เพราะว่าที่ทำงานห่างจากตัวอำเภอประมาณ เจ็ดแปดโลนะครับ เจ็ดแปดกิโล ก็จะ กลับ เข้าไปสตึกครับ ถูกเลขไหมครับ ถูกหวยบ่น้อพี่น้อง ประมาณสิบนาทีนี่แหละครับ ที่ทำงานกับที่พักนะครับ ก็ไม่ได้ไกลกันมากพี่น้อง สงสัยจะได้ตัดแว่นแหละ ลูกนกเคยไปตลาดสามโคกปทุมธานีบ่ครับ เคยครับ เคยไปถ่ายละครอยู่ ตลาดสามโคกใช่ไหม ใช่ครับ ไป ไปถ่ายละครบ่อยอยู่ สมัยที่ทำกองละครตลาดสามโคกปทุมธานี ลองใส่เบื้องทาง อันนี้คือ เส้นทางที่กำลังจะเข้าในตัวอำเภอสตึกนะครับ ขอเงินซื้อมาม่าแหน่จ้า <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ไปได้ละหนู เหมือนเคยเจอเลยถามค่ะ อ๋อครับ น่าจะใช่หรือเปล่า <laughs> เจ็บหนัก หนักเหมือนกันพี่น้อง บ่เคยซื้อเลข เบิดเป็นพัน มาเจองวดนี้อะไรดลจิตดลใจก็ไม่รู้ ซื้อเลขเบิดเป็นพันพี่น้อง เป็นตาตีเจ้าของอีหลีเดะ ก็เลยว่า โอ๊ย เอาจัก เอาจักหน่อยกันนะ เขียนไปเขียนมาพี่น้อง ไม่ได้ซื้อเยอะนะครับ ซื้อแค่สามตัว สามตัวก็สามตัวห้าร้อย แล้วก็โต๊ะสามร้อย แล้วก็ล่างร้อยห้าสิบ ส่ำนั้นพี่น้อง แล้วก็ลอตเตอรี่อีกสามใบ <laughs> สงสัย อิหยังดลจิตดลใจให้เสียเงิน ไม่หรอกครับ ซื้อ ซื้อทะเบียนรถแหม ป๊าด ขนาดบ่เคยซื้อคือเบิดหลายแท้ ซื้อทะเบียนรถที่ชนกันนั่นแหละ ห้องการ ทะเบียนรถเขาอะมันสาม ทะเบียนรถคู่กรณีมันสามเก้า สามเก้าห้าไง สามเก้าห้า สวัสดีครับแม่เสริม สามเก้าห้าใช่ไหม เราก็ อุ้ย เน้นเลยจ้ะ สามโตบนห้าร้อย โตดอีกสามร้อย พี่น้อง แล้วก็ข้างล่างเก้าห้าห้าเก้า อีกร้อยห้าสิบ ซื้อแค่นี้ไม่ได้ซื้อเลขเยอะนะ ซื้อแค่นี้ครับ อ๋อ ไปไหนครับพี่นุก สิกลับบ้านพักครับ สิกลับที่พัก เพิ่งเลิกงาน เลิกงาน ปานเด็กน้อย ปานเด็กนักเรียนครับ เลิกงานสี่โมง สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่ง สวมชุดวิวาห์นั่งท่าอ้ายทางเตือน ซื้อหนักนะ แต่ถ้าถูกก็ได้เยอะจ้า แม่นครับแม่น ซื้อนำอั่นทะเบียนรถที่อั่นชนกันแหม ที่รถนกขับ อั่น เบรกบ่อยู่บัดนี้ไปชนเขา ก็เลยซื้อ ก็เลยแบบไม่ได้ หนูไม่ได้ซื้อเยอะนะ หนูซื้อแค่ตัวสองตัวเอง แต่ว่าซื้อหลายไหมครับ ซื้อหนัก แม่น ก็เลยแบบ ถ้าถูกมาก็ อืม แต่บ่ก็บ่เป็นหยัง บ่ถูกก็เสียใจ มันยังมีวันที่หนึ่ง <laughs> อาฮ่าฮ่า สวัสดีครับ นี่กำลังสิเข้าอำเภอสตึก เดี๋ยวจะพาไปนั่ง นั่งคุยกันริมแม่น้ำมูลดีไหม ผู้ใดเคยมาอำเภอสตึกแหน่ครับ แล้วพี่วัดซื้อเปล่างวดนี้ บ่เหลือครับ <laughs> แต่บ่รู้ว่าสิเจ็บ สิเจ็บส่ำใด บ่ทันได้โทรหาอ้ายอยู่ <sighs> พี่ว่าซื้อป่างวดนี้น่าจะซื้อค่ะแม่ ติดไฟแดง พี่น้องไปตันเห็นข่าวรถบัสของศิลปินภูไทแล้วก็สงสารเพิ่นเนาะ สงสารผู้ ผู้เพิ่นเจ็บแล้วก็ลิโตนนั่นผู้เพิ่นนั่นเสียชีวิตแหมครับ ครูเต้ยกับ อั่น แดนเซอร์ชื่อนนท์แหม <sighs> นี่แหละเนาะเพิ่นว่าความตายแขวนคอซุบาทย่าง นั่นล่ะครับ ก็ แล้วก็ต้องไปทำการแสดงอีก เห็น เห็นวิดีโอใน TikTok เห็นแบบว่าเห็นใน YouTube แล้ว อั่น น้ำตาซึมนำเพิ่นอยู่เดะ น้ำตาคลออยู่ น้ำตาก็คลอขึ้นมาคือแบบสงสารอะเนาะ นั่นล่ะครับ ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อ บอกคนอื่น บอกเจ้าของพร้อม <laughs> บ่ถูกค่ะแม่ ลูกนกซื้อเลขบ่ถูก ก็ได้เป็นเมื่อยเมื่อยจั่งซี้ล่ะ <chuckles> นี่กำลังจะเข้าสตึกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนั่งเล่นริมแม่น้ำมูล ใช่จ้า น่าสงสารพ่อกับแม่เขาด้วย พี่น้อง การแซวอ้าย เพิ่นคือเรียกผัวเก่า คาแรกเตอร์ตรง <laughs> ตรงตัวแท้ ผัวเก่าคนนี้นั้น ทุกวัน บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวติดเรียเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> นี่ครับ ผ่านหน้าโรงเรียนสตึกแล้ว แซ่บผู้บ่าวเด็กน้อยนักเรียนพี่น้อง เฮ้ยพะนะ <laughs> คิดฮอดแต่สมัยเจ้าของ เป็นเด็กน้อยนักเรียนมัธยมหว่างปีสองปีที่แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เขาบอกผัวเก่า ผัวมาได้กินเองซ้ำ <laughs> ผัวเก่ากับผัวใหม่ได้กินกันเองซ้ำติ ว้าย สังว่าแท้ สวมชุดวิวาห์ พี่น้องอั่นฟัง TikTok อั่น หลายจนว่าเพลงนี่ติดหูเอาออกจากหัวบ่ได้ ของแม่น เจ้าสาวครึ่งวันแหม เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้อ้อนฮอดไผ <laughs> ผัวเก่าผัวใหม่ได้กันเอง เพิ่นเว้าเองสองคนเด้อ <laughs> เต้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิไปยองคออยู่ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับ อ้ายมาเล่นอยู่บุรีรัมย์ เอ่อ เป็นงานประเพณีวิ่งว่าวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็สิได้แวะอยู่ แวะไปจักคราว ยี่สิบเจ็ดเจอกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ มื้อเช้ามีคนลงอั่นคนละครึ่งทันไหมอ่ะ <laughs> ผู้ใดใช้ดีแทคก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเด้อครับระบบมีปัญหา แต่ว่าลูกนกได้แล้ว แต่ทำไมมันเขายังไม่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยอ่ะ ว่าว่าได้หรือยังอ่ะ อืม เฮลเฮลสวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปนั่งริมแม่น้ำมูลนะครับ เพราะว่า เอ๊ะศาลเจ้าพ่อวังกูดปิดไปน้อ บ่ได้ลงลืม โอ๊ย แต่ในสตึกก็ไม่ค่อยมีร้านลงคนละครึ่งอ่ะ ดีไม่เป็นห่วงขอบคุณครับ เหลือไว้แต่รอยงานแต่ง ลงบ่ทันจ้า แม่นบ่ครับ มื้อเช้าหล้าตื่นมาตั้งแต่ตีห้า ตั้งนาฬิกาปลุกเลยตีห้าห้าสิบ คือมารอเลยหกโมงปิ๊ง ก็สิได้ประมาณหกโมงสิบนาทีนี่ล่ะ โอ้ เลิศ เพราะว่ารอบหนึ่งรอบสองเราก็ลงไม่ทัน ก็เลยว่า อืม รอบนี้ล่ะ รอบนี้ล่ะ สิเอาคักคักเบิ่ง แต่ว่า แม่ทันตอนนี้ร้องเพลงรออยู่ อืม หอบความช้ำใจมานั่งร้องไห้ที่บุรีรัมย์ นี่แหละเพลงนี่แหละพี่น้อง ใจช้ำที่ลำน้ำมูลนี่แหละ เราสิพาไปเบิ่งน้ำมูล พ่อหนุ่มสุรินทร์ลืมคำ ลืมสาวจนจนคนบุรีรัมย์ เลิกเชื่อแล้วหาหนุ่มเมืองช้างใหญ่ เพราะอ้ายลืมคำ ทิ้งสาวเมืองบุรีรัมย์ มานั่งใจช้ำ ที่ลำน้ำมูล ศาลเจ้าพ่อ จอดไสดีหนอ จอดสวนหรือจอดศาลเจ้าพ่อ งานเป็นไงบ้างคะ ก็เรื่อยๆครับ ทำงานก็เรื่อยๆ เพราะว่า มันเป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับ นักเรียนก็ไม่ได้เยอะมาก โอเค ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว อุ๊ย มีของกินด้วยอ่ะ เลิศ โลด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  ไป เดี๋ยวจะเป็นไกด์พาเที่ยวนะครับวันนี้ แต่สวนมัน ใครที่เคยผ่านอำเภอสตึกอ่ะ ก็จะ จะเห็นสวน สวนหย่อมที่มันอยู่ข้างลำน้ำมูล แต่ว่ามัน มันไม่ได้บูรณะแล้วอะ ทุกคน มันก็เฒ่าไปตามอายุนะครับ กกไม้กกไหล เพราะว่ามันบ่มีคนเบิ่ง ตั้งแต่สมัยลูกนก เป็นผู้บ่าว ผู้สาว ผู้บ่าว ผู้แพ้วส่ำน้อย สิบกว่าปีที่แล้วนะ โอเคถึงแล้วจ้ะ ไป ชดา มาแล้วครับ อันนี้ก็ เจ้าพ่อนะครับ แจ้งสาวน้อยด้วยครับ ไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้า ถ้าไม่อยู่เลือกตั้งวันที่ยี่สิบ ให้แจ้งเหตุขัดข้องจะทำให้เราเสียสิทธิ์ครั้งต่อไป ยี่สิบใช่ไหมฮะ ยี่สิบเขาเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหม มาแล้วครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไว้น้ำลงอ่ะ นี่คือสนามแข่งเรือ ใช่ ไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าครับ อ้าวเหรอ ปกติเขาจะมีไม่ใช่เหรอครับ เลือกตั้งล่วงหน้า อ่ะ พร้อมหรือยังครับ ทาดา นี่คือแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูล นี่ อันนี้คือสนามแข่งเรือยาวนะครับ นี่ มันช่วงนี้มันจะเป็นตรง ฝั่งนี้ก็จะเป็นบุรีรัมย์ ฝั่งนี้บุรีรัมย์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อำเภอชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์ นี่ข้ามฝั่ง ข้ามไปฝั่งท่าตูมสุรินทร์ไปเที่ยวหมู่บ้านช้างสีลูกนก มีช้างซุปตานาวน้องบัวบานใช่ไหมครับ <laughs> น้องบัวบานใช่เดี๋ยวว่างๆนะครับ วันไหนหยุดงานเดี๋ยวจะพาไปเล่นกับบัวบาน กับสิงห์กับเสือ น้องสิงห์กับน้องเสือใช่ไหมที่เป็นเจ้าของ ถ้าไม่มีถ้าไม่ได้เลือกให้แจ้งเหตุมิฉะนั้นจะเสียสิทธิ์ไม่ได้เลือกตั้งครั้งต่อไปครับ พี่เป็น เอฟ ซี น้องบัวบาน อ๋อ มารับพี่เบสไปด้วย นะครับ นี่ อันนี้ก็คือ ตรงศาลานะครับ ก็จะเป็นจุดสตาร์ท จุดสตาร์ทงานแข่งเรือ นี่ จุดสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้ จะละ นี่ นี่แล้วก็แข่งพายแข่งกัน จำบึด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 นู่น ไปตรงสะพานนะครับ ตัดสินอยู่ตรงสะพานตรงนู้นนะครับ ก็จะแข่งกันเสาร์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีนี้ก็แข่งไปแล้ว นี่ คนก็จะเต็ม อันนี้ก็เป็นอัฒจันทร์สามารถลงไปได้ นี่ น้ำมูลเคยท่วมสูงสุด เนี่ย ถึงบันไดขั้นเนี้ยครับ นี่ ถึงบันไดขั้นนี้เลย สมัยที่ลูกนกเรียนมัธยมอยู่นะครับ น้ำมูลขึ้นมาถึงเนี่ย คิดดูสิว่าฝั่งนู้นอ่ะจะท่วมแค่ไหน นะครับ ไว้เหลี่ยมตาพี่น้อง มาแล้ว นะครับ ปลามูล ผู้ใดเคยกินปลามูลแน่พี่น้อง นะครับ ก็พามาดูสวนหย่อม มันก็ไม่มีอะไรครับ วัยรุ่นก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนสมัยก่อนแล้ว แต่ก่อนมันคึกคักมาก ก็มีงานเจ้าพ่อวังกูด งานเจ้าพ่อวังกูดเนี่ย หมอลำเล่น เจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะครับ แล้วก็งานแข่งเรือก็เหมือนกัน สมัยก่อนเนี่ยงานแข่งเรือ งานแข่งเรือ เจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ย มีแต่หมอลำพี่น้อง ทุกวันนี้เขาก็เอาแต่แบบเพลงสตริงมาเนาะ เอาแต่แบบลูกทุ่งอินดี้มา หมอลำบ่ได้มานะครับ เพิ่นว่าคนตีกัน หือ ใช่หรือเปล่า <laughs> นะครับ นะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ เจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในงานประเพณีวิ่งว่าว จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปออกสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ใช่ไหมฮะ <chuckles> สจ.สิ เออ นะครับ เขาเลือกวันไหนอ่ะ นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ อ่า พ่อวี วีรพงษ์วงศิลป์นะครับ แล้วก็สมาชิกวงศิลปินภูไททุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอให้มีแรงใจในการทำงาน แล้วก็ขวัญ ขอให้กลับมามีแรงในการทำงานเหมือนเดิมในเร็ววันนะครับ ก็แสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของครูเต้ย แล้วก็คุณนนท์นะครับ ที่ได้เสียชีวิตไป นะฮะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เหรอครับบุญชัย เบสเป็น เอฟ ซี น้องบัวบานนานแล้ว ใช่ <chuckles> นะครับ บัวบานน่าจะโตแล้วแหละ เคยไปหาบัวบานอยู่ครั้งหนึ่งตั้งแต่เล็กๆนะครับ อยู่ใกล้ๆครับ หมู่บ้านช้างอยู่ใกล้ ใกล้สตึกไม่ได้ไกลมาก ถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับ ห้าปีแล้วค่ะ โอเคเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อน เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็จะไปร้านสเต็กนะครับ ไปร้านเพื่อน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะครับ